สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ เสมาหนึ่งเยี่ยมชมฟาร์มพืชไร่นาที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงราย พร้อมให้แนวทางในการบริหารงานด้านการเกษตรค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยนายยศพลเวนุโกเศษ เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ตรวจเยี่ยมการจัดการเรียนการสอนของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงราย และเยี่ยมชมฟาร์มพืชไร่นา ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงราย ซึ่งมีการนำเสนอแผนการบริหารสถานศึกษา แผนการทำนาเศรษฐกิจ และการทำแปลงเมล็ดพันธุ์ผลิตภัณฑ์เด่นของสถานศึกษา ได้แก่ ข้าวอินทรีย์และดินผสมหมักใบก้ามปูพร้อมปลูก ชมการสาธิตคัดเลือกเมล็ดพันธุ์แบบข้าวเปลือก ข้าวสาร การเพาะเมล็ดลงถาด เยี่ยมชมโรงสีข้าว และการแพ็คบรรจุภัณฑ์ข้าวสูญญากาศ พร้อมทั้งชมการจัดการแปลงปลูกข้าว โดยใช้เทคโนโลยีบินโดรน ในโอกาสนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ให้แนวทางในการบริหารงานด้านการเกษตรไว้ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดของการเกษตรคือน้ำ การบริหารน้ำให้ดี ส่งผลต่อผลิตผลทางการเกษตรที่มีคุณภาพสูง พร้อมทั้งต้องมองภาพให้ใหญ่ขึ้น มองถึงความต้องการของคนในพื้นที่และสังคม และเลือกปลูกพืชพันธุ์ที่ให้มูลค่าสูงบริหารพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ห้ามหยุดพัฒนาตามคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ว่าหากหยุดพัฒนาก็เท่ากับถอยหลัง ดังนั้นต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และให้คิดถึงประโยชน์ส่วนรวม ไม่คิดถึงประโยชน์ส่วนตน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวต่อว่า ฝากให้อาชีวศึกษาในพื้นที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการเพาะปลูก การกำจัดซังข้าว ข้าวโพด ต้องมีวิธีการสื่อสารเรื่องการเผา
พื้นที่ภาคเหนือเนี่ย จริงๆแต่ก่อนก็ที่จุด ไฮไลท์ของเขาก็คือเรื่องของธรรมชาติ นะครับก็มีการทรัพยากรธรรมชาติมีป่าที่สมบูรณ์ นะครับแต่ปัจจุบันโลกมันเปลี่ยนนะครับก็จะก็จะมีในเรื่องของไอ้ พี เอ็ม สองจุดห้า ความสูงเพราะนั้นก็จะฝากทุกๆคน นะครับให้เป็นไปอะไร ให้ความรู้ กับเด็กๆน้องๆนักเรียนที่จะเป็นเยาวชนของเราต่อไปภายหน้าให้มีการรักในธรรมชาติช่วยกันในการที่จะป้องกัน อะไรที่จะเป็นอันตรายนะครับเช่น สองจุดห้า หรือช่วยกันในการรักป่า นะครับและเราเป็นต้นน้ำด้วยนะครับทำไงให้ดูแลธรรมชาติให้ดีครับ การให้ความรู้นะครับในเรื่องของการ ในเรื่องของการเพาะปลูกนะครับเราก็คงรู้กันอยู่แล้วนะครับในเรื่องการเพาะปลูก นะครับการเพาะปลูกว่าทำไงไม่ไม่เผาไม่อะไรพวกนี้นะครับในโบราณ โบราณเลยก็จะมีความเชื่อนะครับเดี๋ยวเราคงต้องต้องต้องมีวิธีการในการสื่อสาร เพราะว่าต้องเข้าใจในตรรกะของคำนี้ก็มีความเชื่อว่าหนึ่ง ทำไมต้องเผาเพราะว่า มันลดไม่ต้อง ในการตัดอ้อยตัดง่ายนะครับแล้วบางทีก็ที่เรา เข้าใจชาวบ้านเข้าใจนะครับก็คือว่าการเผาก็จะเป็นการฆ่าเชื้อโรคที่อาจจะมีเพี้ยไฟมีอะไรต่างๆก็เผาไปให้คงต้องให้ความรู้ใหม่ๆนะครับว่าการ การเผาไปมันไม่คุ้ม นะครับเป็นการสร้าง มลภาวะเป็นการสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีต้องต้องให้ความรู้ตรงนี้ในส่วนตรงนี้ ในส่วนอื่นๆก็เดี๋ยวทาง อาชีวะก็โดยเฉพาะวิทยาลัยเกษตรก็ต้องให้ความรู้ในการการส่งเสริม ในการจะปลูกพืชอย่างไร ให้มันเป็นครบรอบนะครับนอกจากในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วที่มิติที่จะต้องทำนะก็คือในเรื่องของ การรักษาหน้าดินโดยจริงๆนะครับก็คือต้องให้มันมีพืชคลุมดินตลอดเวลา นะครับไม่ว่าเสร็จหน้านาหรือเสร็จหน้าอ้อยแล้วทำไงให้มีคุมเพราะว่าเรามันเป็น หน้าดินสำคัญนะครับ ในการที่รักษาความอุดมสมบูรณ์ของของพื้นดินไป ซึ่งที่ได้รับการรายงานก็คงเรื่องจุดเด่นของเขาก็คงเป็นเรื่อง นาการปลูกข้าวอะไรก็ให้แนวแนวความคิดไปในการทำงาน นะครับซึ่งเขาก็มีการนำศาสตร์ต่างๆขึ้นมาก็แนะนำนะครับในในในมุมมองของเรา นะว่าการปลูกข้าวไปอย่างไรก็ให้แนะนำไปว่าทำไงที่จะเพิ่มมูลค่า ของพื้นที่เกษตรของพืชเกษตรได้เช่นการปลูกข้าวทำไงจะข้าวจะควรจะเป็นข้าวไรซ์เบอรี่ข้าว ข้าวอินทรีย์ข้าวอะไรเพื่อว่ามันจะได้ ปลูกจำนวนเท่ากัน แต่ได้เงินมากกว่าต้องทำอย่างไร นะครับเป็นเป็นมิติตรงนี้ครับ